สวัสดีครับสมาชิก pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับ วันนี้ก็ test นะครับออกมา test อย่างเดียวนะครับเพราะว่าในชุดที่ผมแบ่งปันชุดงบน้อยให้กับเพื่อนๆสมาชิกไปนะครับสำหรับตัวสายล่างบน้อยนะครับก็วันนี้ก็ผมจะมา test ให้กับ FC นะครับพร้อมกับมา test ตัววาล์วออโต้เพราะว่า FC ขอให้ผมแบ่งปันวาล์วออโต้ไปด้วยนะครับคุณยี่ครับและตอนนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็น ในตัวนี้นะครับในตัว M4 ตัวงบน้อยด้วยตัวที่เป็นM4 สายล่างบน้อยตัวนี้นะครับ FC ถามมานะครับว่ารุ่นนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น ระบบแก๊สท้ายได้ไหมได้นะครับพี่ครับทำไมจะไม่ได้นะครับก็ FC ขอมาอย่าให้ผมทำระบบแก๊สท้ายเพราะว่า FC บอกว่านะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เขาชอบ ทรงที่เป็นทรงคล้ายๆ M4 ลักษณะแบบนี้ขึ้นงานเฟรมแบบนี้นะครับเขาชอบเพราะมันสวยงามดีแต่ว่านะครับ FC อยากจะได้ที่เป็นแบบระบบแก๊สท้ายนะครับพี่ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบแก๊สหน้านะครับ โดยใช้ผ่านท้ายตัวไวเปอร์นะครับแต่ว่า พอ FC อยากจะได้แบบแก๊สท้ายนะครับผมจะเปลี่ยนระบบแบบใหม่นะครับโดยใช้ชิ้นส่วนแบบใหม่ระบบเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเป็นแค่ท้ายครับบอลวาล์วหน้านะครับมันจะเป็นบอลวาล์วหน้าไม่ใช่ ตัวที่เป็นวาล์วออโต้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวาล์วออโต้ไปปุ๊บงบมันจะบานนะครับก็อย่าให้มันเกิน FC บอกว่านะครับอย่าให้เกินอยู่ที่14ใบแดงครับ แต่ขอเป็นระบบแก๊สท้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับข้างหน้าก็จะเป็นบอลวาล์วครับแต่ถ้าเป็นวาล์วย้อนนะครับมันจะงบน้อยมันเพียงไม่ได้มันงบมันจะบานถ้าจะเอาแบบวาล์วออโต้วาล์วกันย้อนด้านหน้านะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ18ใบแดงครับมันจะเยอะเกินไปมันไม่สมกับงบน้อยนะครับแต่ FC อยากจะได้งบน้อยราคาที่ไม่เกิน14ใบแดงก็จะเป็นบอลวาล์วหน้านะครับพี่ครับอันนี้เป็นวาล์วออโต้นะครับ จะเป็นวาล์วออโต้ แต่ผมจะทำให้เฉพาะตัวที่เป็นบอลวาล์วหน้าหลังครับน่าจะเป็นบอลวาล์ว1นิ้วนะครับ อันนี้ผมจะต่อได้ดูก่อนว่ามันสั้นขนาดไหนครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ ระบบแก๊สหน้าจะเป็นระบบแก๊สท้ายครับ ตัวนี้ข้างหน้านะครับจะเป็นระบบแก๊ส จะเป็นระบบแก๊สท้ายครับวาล์วหน้าจะเป็นวาล์ว1นิ้วผมจะใส่วาล์ว1นิ้วครับลำก็จะเป็นลักษณะนี้คือลำ12มิลนะครับพี่ครับก็ต้นเพลิงเหมือนเดิมครับความยาวอยู่ที่30เซนนะครับพี่ครับ บอลวาล์วหลังก็จะเป็น6หุนเหมือนเดิมแต่จะเป็นแก๊สจะมาอยู่ด้านท้ายนะครับพี่ครับแก๊สมันจะมาอยู่ด้านท้ายแต่จะเป็นบอลวาล์วเหมือนกันนะครับแต่ใช้บอลวาล์ว6หุนไม่ใช้บอลวาล์ว1นิ้วครับแล้วทีนี้เราจะมาเปลี่ยนข้อต่อตรงนี้3ทางตรงนี้เราจะไม่ใช้กรวยรีดจะไม่ใช้นะครับแล้วก็ข้อต่อ3ทาง6หุนยัดข้องอเราจะไม่ใช้มันจะรับแรงกับตัวที่เป็นระบบแก๊สท้ายไม่ได้ครับเราต้องใช้ข้อต่อ3ทางที่เป็น1นิ้วลด6หุนเพื่อเสียบข้องอนะครับแล้วยัดด้วยบอลวาล์ว6หุนนะครับมันจะแข็งแรงกว่าที่เราจะไปใช้ข้อต่อ3ทางที่เป็น6หุนนะครับเรายังใช้1นิ้วมาใช้ตรงนี้สำหรับแก๊สท้ายครับมันจะรับแรงเวลาเราขีดแก๊สท้ายครับมันจะรับแรงดีกว่าแต่เป็น6หุนมันจะเล็กเกินไปครับมันไม่เหมาะสมเราต้องไปเปลี่ยนเป็น3ทาง1นิ้วลด6หุนสำหรับยึดข้องอนะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งบอลวาล์วหลังก็จะเป็นบอลวาล์ว6หุนนะครับหัวพ่นแก๊สก็จะเป็นหัวพ่นแก๊ส6หุนนะครับพี่ครับแล้วสวมแทนแก๊สด้านท้ายพานท้ายจะเป็นพานท้ายทรงใหม่เดี๋ยวก็ดูแล้วกันผมออกแบบให้นะครับพานท้ายทรงใหม่นะครับเพื่อจะใส่กับระบบแกนท้าย กับตัว M4 งบน้อยนะครับพี่ว่าก็ดูคลิปหน้าต่อคลิปหน้าแล้วกันครับผมจะบรรลงให้เพราะว่า FC ตอนนี้ขอแบบทรงแบบนี้ทรงงบน้อย M4 งบน้อยแต่ถ้าเป็นระบบแก๊สท้ายเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับพี่ครับแล้วก็ มันจะเยอะเกินไปไม่ได้ครับผมแบ่งปันให้แค่10เซตเท่านั้นนะครับ อย่างละรุ่นละ10เซตครับเหมือนเซตนี้เหมือนกันครับตัวสายล่างบน้อยครับผมแบ่งให้แค่10เซตเท่านั้นเพราะว่าเยอะกว่านั้นผมทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีรุ่นอื่นด้วยนะครับตัว M4 CQB นะครับที่จะเป็นระบบวาล์วเดียวนั้นยังค้างกับเพื่อนๆสมาชิกอยู่นะครับเพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกอยากจะได้งบน้อยเหมือนกันนะครับก็ติดตามด้วยรายการครับวันนี้ผมจะมา test 2อันนะครับคือวาล์วออโต้นะครับ FC สั่งวาล์วออโต้มาต่างหากเดี๋ยวผมจะ ทดสอบนะครับ มา test วาล์วออโต้ให้กับ FC ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นออโต้วาล์วออโต้หน้าของ FC ที่อยากให้ผมแบ่งปันนะครับ เดี๋ยว test ดูก่อนนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ อันนี้จะเป็นวาล์วออโต้หน้านะครับFC ขอมาให้ผมแบ่งปันนะครับดูครับติดหรือไม่ติดนะครับ โอเคนะครับติดนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วทีนี้ผมก็จะมาลองกับวาล์วออโต้ของมันครับอันนี้ไม่ใช่วาล์วออโต้ของมันนะครับของ FC ที่เขาสั่งเพิ่มเติมมานะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้เสร็จเดี๋ยวผมจะ test ยิงเป้าสักเป้าหนึ่งครับให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับยิงอิฐแดงอิฐเก่าแล้วกันระยะที่29ครับ ระยะ29นะครับผมจะไม่ติด red dot นะครับยิงด้วยศูนย์เปิดนะครับเล็งด้วยรางก็พอแล้วนะครับดูว่ามันจะ แม่นหรือเปล่าระยะที่29ครับยิงนะครับสนุกเล่นเล่นขำๆนะครับมาดูครับติดหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นของมันแล้วนะครับชุดของมันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปตั้งเป้าก่อนนะครับเดี๋ยวยิงให้สักหนึ่งเป้าให้เพื่อนๆชิกได้ดูนะครับ โอเคนะครับก็มาดูในระยะที่29นะครับ โดยศูนย์เปิดนะครับเล็งกับรางครับใกล้ๆครับเราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากเกินไปครับแต่ถ้าไกลกว่านั้นนะครับก็ติด red dot หรือว่ากล้อง scope มันจะดีกว่าแต่ว่า29ครับสบายๆครับ ยิงนะครับมันก็จะง่ายกว่านะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับเพราะระยะที่29นะครับเป็นระดับพื้นฐานนะครับ ยิงยังไงก็ยิงก็โดนนะครับถ้าเกิดว่า แต่ว่ามันอยู่ที่คนด้วยครับว่าจะโดนหรือไม่โดนแต่ว่าส่วนมากครับมันก็ไม่พลาดแหละครับ29นั่นเองนะครับ ทดสอบในระยะที่29ครับจะเป็นอิฐแดงครับผมจะตั้งอิฐบล็อกอิฐแดงไว้อิฐบล็อกนะครับอิฐบล็อก อิฐแดงไว้ข้างบนอิฐบล็อกครับเป็นอิฐเก่านะครับดูครับ29ก็ ดูครับว่ามันจะโดนไหมครับ โอเคนะครับแตกกระจายเลยนะครับพี่ครับ ก็พูดถึงว่า29ครับสบายๆครับอิฐบล็อกอิฐแดงสำหรับลูก12มิลที่เราใช้นะครับก็แตกสบายๆครับ FC ถามผมมานะครับถามว่าพี่ครับ ลูกวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่ครับผมขออภัยด้วยครับเครื่องวัดผมไม่มีนะครับผมตั้งแต่ทำคลิปมา3ปี4ปี3ปีนะครับผมไม่มีเครื่องวัดเลยนะครับก็ใช้ความเคยชินมากกว่านะครับแต่ระยะ29อิฐบล็อกอิฐแดงแตกทะลุนะครับถือว่าก็แรงโอเคแล้วนะครับก็ความแรงก็อยู่ประมาณที่600ปลายหรือ600ต้นๆประมาณนั้นนะครับพี่ครับถ้าเกิดว่าระยะที่29อิฐบล็อกอิฐแดงแตกนะครับก็ มันก็คงจะแรงขณะนั้นก็คงจะประมาณนั้นนะครับประมาณ600น่าจะได้นะครับก็ประมาณกล้าเอานะครับเพราะว่าผมไม่มีเครื่องวัดต้องขออภัยด้วย ก็หลายๆท่านก็ถ้าเกิดเคยเจอนะครับถ้าเกิดว่าในระยะนี้นะครับอิฐบล็อกอิฐแดงแตกนะครับก็ท่านที่มีความ ที่มีเครื่องวัดก็ลองวัดดูแชร์กันหน่อยนะครับแต่ผมไม่มีก็ต้องขออภัยกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็มานี้มา test นะครับเหลืออีก3เซตนะครับลืมบอกไปครับสำหรับตัว สายล่างบน้อยนะครับเหลืออีก3เซตเท่านั้นตอนนี้7เซตแล้วนะครับที่ FC ขอให้ผมแบ่งปันนะครับที่ผมแบ่งปันให้นะครับก็ผมทำแค่10เซตเท่านั้นเยอะกว่านั้นผมไม่ทำนะครับเพราะผมไม่ได้ทำเป็นการค้านะครับ ทำให้กับ FC ที่สนใจนะครับถ้า FC ไม่สนใจครับผมก็จะไม่ทำให้นะครับเพื่อนๆครับต้องเข้าใจตรงนั้นด้วยนะครับปลายทางไม่มีนะครับเพื่อนๆครับต้องโอนนะครับโอนก่อนส่งเท่านั้นนะครับจองตามคิวนะครับเพื่อนๆครับก็คงจะเข้าใจนะครับผมงานส่วนตัวนะครับผมก็มีงานประจำผมมีอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวนี้ก็สำหรับ งานเสริมสำหรับ FC นะครับทำให้ FC ได้คลายเครียดได้ แค่เหงานะครับดูคลิปกันเพลินๆก็เลย ทำเป็นงานสันทนาการนะครับเพื่อมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกครับเน้นย้ำครับไม่ส่งเสริมใช้ความแรงนะครับก็ใช้กับสันทนาการเท่านั้นครับซ้อมเป้าเล่นเป้าคลายเครียดอยู่ที่บ้านนะครับพี่ครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือห้ามเล่นในที่ชุมชนครับ จะก่อความเดือดร้อนเดือดร้อนใจให้กับคนใกล้เคียงครับนึกว่านะครับนึกว่าใครมายิงปืนนะครับเดี๋ยวไปแจ้งความเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังบานปลายนะครับเล่นอย่าเล่นในที่สาธารณะครับเล่นในห่างไกลที่ผู้คนไม่มีคนนะครับก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ท่านใดนะครับเน้นย้ำสนใจนะครับสำหรับ ตัวสายล่างงบน้อยก็ ID ไลน์ด้านล่างนะครับพี่ครับหรือว่าตามในกลุ่มเฟซก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับพี่ครับแล้วก็เดี๋ยวตัว งบน้อย M4 นะครับที่เป็นระบบแค่ท้ายเดี๋ยวผมจะทำให้ไปตัวต้นแบบให้ก่อน1ตัว มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าในราคาที่14ใบแดงนะครับโอเคไหมผ่านไหมก็ติดตามคลิปหน้าด้วยละกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ